วันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เสร็จสมบูรณ์นะฮะ แต่ไม่ทาสีลูกค้าบอกว่า ไม่ทาสีครับเอาอย่างนี้เลย อินดี้อินดี้เลยนะฮะชอบแบบนี้ ดิบดิบดีนะฮะ ไม่ต้องทาสีเลยนะครับ ก็เก๋นะฮะสวยครับผมให้ดูทีละชิ้นเลยนะผมเอาอันนี้ออกอันนี้ตัวรองไอ้กระทะรองหม้อนะฮะเอาออก อันนี้ผมใส่น้ำมันพืชเอาไว้แล้วนะครับเห็นไหมฮะ ผมใส่เอาไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้จุดนะเอาออกก่อนเอาออกก่อนนะครับ เอาออกวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนนี่ไส้ในเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะยกอันนี้ออกนะฟืบ นั่นเห็นไหมครับเห็นพัดลมไหมล่ะ นะ แล้วก็ชุดนี้ก็ยกได้เลยนะครับยกได้เลย มือเดียวด้วยอ่ะดูให้ดูฮะยกได้เลยเห็นไหมครับ ยกได้เลย เห็นไหมฮะเป็นชิ้นหนึ่งชิ้น <laughs> สองชิ้น สามชิ้น สามชิ้นครับพัดลมนี้ไม่ต้องเอาออกเอาไว้อย่างนี้เลยนะฮะ4 ชิ้นกับไอตัวนี้ฮะไอตัวนี้ฮะเห็นไหมไอตัว ไอที่เราจะต้องวางหม้อวางกระทะเนี่ยฮะ อยู่ข้างล่างเนี่ยครับผมวางทับ ให้ดูเนี่ย สรุปแล้วก็คือ1ชิ้นนะฮะ1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้น4ชิ้นจบเลยนะครับ เพราะอันนี้เป็นชุดเดียวกันนะพัดลมกับตัวฐานเขาเนี่ยฮะ เป็นตัวเดียวกันเป็นชุดเดียวกันเลยนะจบข่าวเลยสมบูรณ์แบบครับ พร้อมส่งนะครับราคาย่อมเยาครับ พลังงาน ทดแทนนะฮะไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องใช้แก๊สไม่ต้องใช้ถ่านไม่ต้องใช้ฟืน นะฮะ อันนี้ใช้น้ำมันเครื่องเก่าเลยนะครับหรือไม่ก็ใช้น้ำมันพืชได้นะฮะ นี่จากการทดลองผมไม่มีน้ำมันพืชเก่านะผมก็เอาน้ำมันพืชใหม่ลองเลยนะฮะเนี่ย ผมเทสหลายครั้งแล้วจนผ่านแล้วนะฮะมั่นใจได้เลยนะครับว่าผ่าน คะแนนเต็ม100ให้120นี่ สุดยอดเจ๋งจริงๆครับนวัตกรรม ล้ำสุดๆของจิ้มนะโลกเขียวครับ